Between train and platform.
ครับทุกคน ตอนนี้เทพก็พาทุกคนมาอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สายสีน้ำเงินนะครับ สถานีสามยอด ซึ่งวันนี้เทพก็จะพาทุกคนไปเดิน เที่ยวตลาดแบบชิลๆนะครับ ผมเป็นตลาดงานอาร์ตนะครับ ที่คลองโอ่งอ่าง เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม เทพก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินจากสถานี MRT เพชรบุรีนะครับผม มาลงที่สถานีสามยอด ค่าโดยสารก็ 37 บาทนะครับทุกคน เพื่อนๆที่ ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนเนาะวันศุกร์เย็นวันศุกร์กับ วันเสาร์วันพรุ่งนี้นะครับ ก็ให้แนะนำ ให้เทพแนะนำก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยว ตลาดงานอาร์ตนะครับผม ที่คลองโอ่งอ่าง งานเขามี 2 วันนะครับผม ก็มีวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ก็คือวันศุกร์วันนี้นะครับ แล้วก็วันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับ งานมี 2 วันเนาะ วันที่ 28 กับวันที่ 1 วันศุกร์กับวันเสาร์ เราก็ไม่เคยมาใช้บริการ ที่สถานีรถไฟฟ้าสามยอดเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าเทพจะพาทุกคน ขึ้นไปโผล่ตรงประตูถูกหรือผิด เราก็ไม่แน่ใจนะครับ 50-50 เพราะว่าเราไม่เคยนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงสถานีนี้เลยนะครับ เคยแต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านๆเนาะ เดี๋ยวเราคืนบัตรให้เจ้าหน้าที่เขาก่อน นี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สามยอดนะครับ สายสีน้ำเงิน เดี๋ยวเทพก็จะพาทุกคนเดินข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะครับผม บรรยากาศยามเย็น วันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ถือว่าเป็นวันศุกร์สุขหรรษาเลยทุกคน ตอนนี้รถก็เริ่มติดแล้ว น่าจะฝั่งนู้นเนาะทุกคน เราต้องเดินระวังรถด้วย น่าจะถูกแล้วแหละ ครับทุกคนตอนนี้เทพก็มาถึงตลาดงานอาร์ตแล้ว ครับ ครับ โอ้โหตลาดร้านค้า เยอะมากๆเลยนะครับทุกคน กำลังเริ่มตั้งร้านกันแล้ว ครับนี่ก็เป็น ร้านขายรองเท้านะครับ เป็นรองเท้ามือสองเนาะ มีหลายแบรนด์มากเลยนะครับผม ร้านค้ากำลังเริ่มตั้งนะครับทุกคน สวยงามมากๆเลย นี่นะครับผม ภาพวาดสวยงามมากๆเลยทุกคน ว้าว สวยไหมครับ ด้านนู้นจะเป็นเมกาพลาซ่านะครับเนาะ สะพานเหล็ก โอ้ยสวยงามมากๆเลยทุกคน ป้ายในงานสวยงามมากๆเดี๋ยวเทพจะพาไปดูงานอาร์ตฝั่งนู้นนะครับเนาะ เดินข้ามถนนฝั่งนี้ ครับนี่ก็จะเป็นคลอง โอ่งอ่างนะครับ กลางคืนเขาก็จะมีการประดับประดาไฟ เดี๋ยวเราไปชมศิลปะภาพวาดงานอาร์ตกันบ้างนะครับ ต้องเดินลงฝั่งนี้นะครับผม เนื่องจากไม่มีบันไดเนาะทางลง เราต้องลงแบบระมัดระวังนะครับ ไม่รถสวนมาจะตำเอา ว้าวทุกคนสวยงามมากๆเลย นี่เป็นศิลปะภาพวาดงานอาร์ตนะครับ สีสันใหม่ริมคลองโอ่งอ่างของพวกเราสวยงามมากๆครับสวยงามมากเลยนะครับผม ศิลปะภาพวาดยาวไปจนถึงฝั่งนู้นเลยนะครับผม สวยงามมากๆเลย ครับ สวยงามมากๆเลยทุกคน ศิลปะภาพวาดงานอาร์ตนะครับ ยาวไปตลอดทางแนวเลยนะครับผม
ไม่มี มี10 15 60เอาเท่าไหร่
ครับสวยงามไหมครับทุกคนศิลปะภาพวาดงานอาร์ต ฝั่งนี้ก็จะเป็นภาพศิลปะ งานอาร์ตนะครับเนาะ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นตลาดเล็กๆนะครับ แต่ก็มีร้านค้า เยอะพอสมควรนะครับด้านนู้นนะครับ สวยงามมากๆเลยทุกคน มีน้องโดเรมอนด้วยนะครับ นี่ สวยงามมากๆภาพนี้ วาดได้สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลย ด้านนี้ก็จะมี ร้านค้า ไม่กี่ร้านนะครับเพราะว่าเพิ่งตั้งเนาะ ครับ ภาพวาดสวยงามมากเลยทุกคน ว้าวสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน ครับทุกคนเจอดาราคนดังด้วยครับผมเจอพี่พากุ้งด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา ปาปริก้าหรือ original ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะซื้อเฟรนช์ฟรายของ พี่พากุ้งนะครับผม ตอนนี้เขาถ่ายก่อนแล้วกัน นะครับ เฟรนช์ฟรายกล้วยทอดนะครับ
มีคนบอกกองโกง
แล้วก็มีการ stream เกมด้วยนะครับผม เป็นเกมที่เทพชอบเล่นมากเลย Tekken นะครับ
สรุปเราจะแบนกี่ตัวเนี่ย ตกลงแล้วแบน3ตัวนะ
เกมเพย์ครับเพย์วันเนาะ
ถ้ามันไม่ได้ damage มันไม่ได้โฟกัสแต่มันเกียร์ครับ
พี่ครับรสไหนอร่อยนะครับเนี่ย
คนละแบบฮะ ปาปริก้าก็อร่อยคลาสสิกครับส่วน รส original ก็เพิ่งมาครับผมเพิ่งปล่อยมาขายครับเพราะว่าผมกินเองแล้วผมชอบครับ
ครับผสมได้เนาะ
อะไรนะ
ผสมได้ไหมครับ
ผสม ไม่ได้ครับยังไม่เคยผสมฮะ
อ๋อครับ
แต่ลองได้
ผมลองชิมดูแล้ว
คือลองแรกๆจะแปลกๆนิดนึงแต่ว่า
เอาปาปริก้าดีกว่าครับ
ลองแรกแปลกๆนะแต่เดี๋ยวกินไปเรื่อยคุณจะนั่น
ครับ
อันนี้ฮะ
ครับนี่นะครับเทพก็ได้มาแล
เปช่วยผมรับสมัครคนหน่อยเลย
เป็นรถปาปริก้า
เดี๋ยวให้ add ตามเขาแต่ต้อง
ด้านหลังก็เป็นที่ตากุ้งนะครับ
add ไลน์อะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ add ไลน์ครับมันเป็นเว็บ
เป็นแบบ QR code อ่ะ
ที่เราสุ่มแข่งนั่นแหละครับเพราะว่ามันจะมีให้สมัคร ID ด้วย
แต่ว่าถ้าให้คนเข้าสมัครยังไงอ่ะไปเอา
ก็คือให้เขา สมัคร ID ปุ๊บแล้วค่อยสแกนครับ
30 บาทนะครับเนาะ
มันจะสแกนออฟสแกนปุ๊บแล้วกดคลิกเดียวคือสมัครเสร็จเลย
เป็นทราย กล้วยทอด น่ากินมากๆเลย
แต่ต้องสมัคร ID ก่อน
ใช่
ซึ่งวิธีการสมัคร ID คือ
ก็คือให้ login
ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงกับอีก 49 นาทีแล้วนะครับผมนี่ ด้านนี้เลย ซึ่งช่วงเย็นประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นเทพก็เล่นไปแล้วนะครับผมกับเกมทีเก้น ครับ ขวัญใจยุควัยก็ ยุค 90 เนาะ ครับ มาเที่ยว คลองโอ่งอ่างก็มาช่วยอุดหนุนเฟรนช์ฟรายของพี่ดีเจพักกุ้งด้วยนะครับผม นี่นะครับ ช่วยอุดหนุนแล้วก็มาแข่ง เล่นเกมนะครับ ชนะ ถ้าเล่นเกมชนะก็มีของรางวัลเป็นเครื่องเกมนะครับผม เกมนี้เทพชอบเล่นมากๆเลย ติดมาตั้งแต่สมัย เพวันนะครับ ตอนนี้มีจนถึง เพ4 เพ5แล้วเกมนี้
เดี๋ยวนะเก้าอี้มัน เดี๋ยวให้เวลาอีกประมาณ15 นาทีนะครับเดี๋ยวจะแข่งแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวเทพพาทุกคนเดินชมบรรยากาศด้านใน ภายในงานก่อนนะครับเนาะ ครับ คนเยอะมากเลยครับผม ครับ ตอนนี้ตลาดก็ตั้งเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ครับ เมื่อสักครู่เทพก็ลงทะเบียน stream เกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เล่นไม่เก่งหรอก นะครับ แต่ก็อยากเล่น เล่นทีไรนึกถึง ตอนสมัย 4-5 ขวบมากเลยนะครับผมเรียนอยู่ป.4 ป.5 เกมทิคเก็ตเนี่ยนะครับ เป็นขวัญใจ เด็กยุค 90 มากเลยนะครับ ติดจนแบบว่าต้องหนีเรียนไปเล่นเกมนะครับ ครับ ตอนนี้ร้าน ค้าก็ เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
บัวลอยไหมคะ นั่งได้นะคะ
โอ้ร้านค้าหลายร้านมากเลยนะครับ ยิ่งช่วงดึก คนยิ่งเยอะนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดไฟแล้วครับทุกคน รอบๆคลองโอ่งอ่างเราสวยงามจริงๆนะครับผม
ร่วมมือกัน แสดงพลัง คุณติ
ครับเดี๋ยวเราเดิน กลับไปที่เดิมนะครับ น่าจะถึงคิวของเทพ เล่นเกม stream เกมแล้วนะครับเนาะ แข่งแพ้ชนะไม่ว่ากันนะครับผม เล่นเอาสนุกเอาม่วนเนาะ เล่นเอาบรรยากาศนะครับผม เอาจริงๆนะเทพก็เขินๆอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
โอกาสอย่างนี้มันไม่ใช่จะมีแบบบ่อยๆเนาะที่ได้เล่นเกม stream เกมกับ ดาราที่เราชื่นชอบนะครับผม นี่ร้านขายรองเท้าเรา พร้อมเปิดให้บริการแล้วนะครับผม สวยงามมากๆเลย งานมี2วันนะครับทุกคน งานมี 2 วันนะครับผม 28 กุมภาพันธ์ 2568 คือวันศุกร์วันนี้นะครับผมแล้วก็อีกวันหนึ่งก็เป็นวันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับผม ครับ ตุ๊กตาหมาน่ารักมากเลย ครับ ครับตอนนี้เทพก็เดินกลับไปที่เดิมแล้วเนาะ ครับ นี่ คนเยอะมากๆเลยนะครับผม ร้านพี่ภาคกุ้งขายดีมากๆเลย ครับ เพื่อนๆว่างๆวันศุกร์ กับวันเสาร์นะครับผมก็เชิญมาเที่ยวงานที่คลองโอ่งอ่างนะครับผม เป็นงานอาร์ตนะครับเนาะ เดินแบบชิลๆชมบรรยากาศ หาซื้อของ ลงท้องนะครับผม เดี๋ยวพร้อมมาเล่นเกมด้วย ครับทุกคนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย